และนี่คือชานมไข่มุกโมจิ ที่เต็มไปด้วยรายละเอียดจากความตั้งใจของพวกเรา ชาของเราไม่เหมือนใคร เพราะมาจากไร่ชาที่จังหวัดชายเรียง
เชียงรายค่ะพี่แอนดี นี่มันไม่ได้อยู่ในสคริปต์นี่
ชาของเราไม่เหมือนใคร เพราะมาจากไร่ชาที่จังหวัดชายกลาง ชายหาด ชายผ้า
บนไร่ชาที่ได้รับการการันตีด้วยรางวัลระดับโลก 2 ปีซ้อน
ทำให้ใบชาของเรานั้น
เดี๋ยว
ส่วนไข่มุกโมจิของเราก็ไม่แพ้กัน
เราใช้แป้งข้าวไทยไม่ใส่น้ำตาลและสารกันบูดกันราด้วยนะ
และที่สำคัญ ไข่มุกโมจิของเรานั้น
นุ่มหนึบมาก ขนาด 7 มิลลิเมตรและทำสดใหม่ทุก 2 ชั่วโมง ก็เพราะ รายละเอียดเล็กๆเหล่านี้แหละ คือที่มาของความอร่อย ที่สร้างความสุขในทุกวัน เอ้า โลโก้มาแล้ว